สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับมือเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากันไปแล้วนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกๆค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุ แล้วก็การเยียวยารักษาทางด้านการแพทย์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณผู้ชมค่ะ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ในการที่จะรับมือแล้วก็เยียวยารักษาตามหลักการของพระคัมภีร์นะคะ และตอนนี้ค่ะเอกก็อยู่กับอาจารย์ปิ๊กนะคะ อาจารย์ธนาพรธนโรจน์ประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้ให้คำปรึกษาในหลักสูตร Hope Alive นะคะ จากประเทศแคนาดาใช่ไหมคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ปิ๊กคะอยากถามคำถามแรกเลยนะคะว่า Hope Alive นี่คืออะไรคะอยากให้อธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ Hope Alive เป็นหลักสูตรให้คำปรึกษาเป็นกลุ่มนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีแผลบาดลึกด้านอารมณ์
ค่ะ
มาตั้งแต่วัยเด็ก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก โดยเฉพาะตั้งแต่1ขวบจนถึง6ขวบเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากต่อชีวิตของเรา
ค่ะ
เพราะนั่นเป็นช่วงของการสร้างคุณค่าของชีวิต การสร้าง perspective หรือว่าทัศนคติความคิดนะคะ รวมทั้งด้านจริยธรรมศีลธรรมด้วย
ส่วนสาเหตุหรือว่าต้นตอหรือสิ่งที่เป็นรากที่ลึกอยู่ในใจเรานี่คืออะไรบ้างคะ
ค่ะ สาเหตุของโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดมาจากอารมณ์จิตใจได้รับผลกระทบมากมายเลยนะเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วมันมีผลกระทบมาตั้งแต่วัยเด็กบางทีนะคะกว่ามันจะมาถึงความเป็นซึมเศร้าได้เนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตของเขา ถ้าวัยเด็กไม่แข็งแรงจิตใจไม่แข็งแรงไม่ healthy ถ้าใช้ภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีภูมิต้านทานในสิ่งที่เข้ามาสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบกระเทือนได้น้อยก็จะถูกกระทบได้มากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความกลัว ความผิดหวัง นะคะแล้วก็ความโกรธแต่ถ้าโกรธแล้วไม่สำเร็จไอ้ความกลัวนั้นมันยังอยู่ยังฝังลึกอยู่ ต้องถามว่าเขากลัวอะไร ไอ้ความกลัวตรงนี้ส่วนมากแล้วเมื่อขุดลงไปลึกๆนะคะ คนเราจะกลัวความเจ็บช้ำ กลัวความผิดหวังกลัวเฮิร์ตกลัวว่าเพราะว่าความเจ็บช้ำมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าดังนั้นโรคซึมเศร้าเป็นวิธีหนึ่งในการปกป้องตัวเองเป็นกลไกหนึ่งที่มนุษย์ใช้มาปกป้องความรู้สึกกลัว
พระคริสตธรรมคัมภีร์อธิบายว่า มนุษย์เราถูกสร้างมาให้มี3ส่วน คือร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ร่างกายคือส่วนที่รับรู้เรื่องโรครอบตัวคุณ ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง5ส่วนจิตวิญญาณ คือส่วนที่สื่อสารและสัมผัสกับพระเจ้า และในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความคิด อารมณ์ และความรู้สึก ก็คือในส่วนของจิตใจ ซึ่งเป็นส่วนที่เปราะบางและถูกกระทบได้โดยง่ายและก่อให้เกิดปัญหาหรือโรคภัยไข้เจ็บตามมามากมายอย่างเช่นโรคซึมเศร้าที่เราพูดถึงกันในวันนี้ล่ะค่ะ เราจะมีวิธีการที่จะรับมือหรือว่าได้รับการปลดปล่อยได้อย่างไรบ้างคะ
ป้องกันการซึมเศร้าก่อนเกิดหรือหลังเกิดก็ตามเนี่ยค่ะเข้าหาพระวจนะของพระเจ้าให้มากนะคะทีนี้บางทีพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่จับต้อง ไม่ได้
ไม่ได้
ถูกไหมคะค่ะทีนี้จะจับได้ยังไงก็ต้องจับต้องพระวจนะเดินดินเนาะ ถูกไหมคะ
ค่ะ
คนที่จะสามารถช่วยเราได้นะคะที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราได้ตรงนี้สำคัญมาก
ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องราวของผู้รับใช้ของพระเจ้าท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลียาที่มีอาการของโรคซึมเศร้า หลังจากที่รับใช้พระเจ้าและทำการอัศจรรย์มามากมายแต่แล้ววันหนึ่งเอลียาก็ถูกคนของนางเยเซเบลภรรยาของกษัตริย์อาหับตามฆ่าเป็นเหตุให้เอลียาต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปในถิ่นทุรกันดาร เอลียานั่งลงอย่างสิ้นหวังใต้ต้นซาก และคร่ำครวญต่อพระเจ้าจนหลับไปเพราะความอ่อนล้า
เมื่อเอลียาหลับไปพระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาปลุก ปลุกไม่ใช่มาเทศให้ฟังปลุกมาทำอะไรคะ ทานสิอาหารอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะถ้าเราเป็นพี่น้องในคริสตจักรไปดูแลเขาสิคะในขณะที่ซึมเศร้าหมดแรงที่จะดูแลตัวเองแม้กระทั่งฝ่ายร่างกายนะคะ ดูแลด้านอาหารการกินของเขาให้เขารู้สึกได้รับความอบอุ่น
เมื่อเอลียามีกำลังขึ้น ท่านก็เดินทางต่อไปถึง40วัน40คืน จนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า
สิ่งแรกก็คือบางที การเยียวยาโรคซึมเศร้าจะต้องออกจากสถานการณ์นั้นอย่าอยู่ตรงนั้น อย่าอยู่ตรงนั้นออกมาก่อน นะคะเดินทางไปด้วยกำลังที่พระเจ้าให้ละช่วงนี้ทำอะไรคะช่วง40วันตรงนี้เพื่อให้หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นตกตะกอนในความคิดของเอลียาในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าให้เขาเข้าไปอยู่ในถ้ำเป็นที่ที่ปลอดภัยกันในถ้ำไม่มีใครมาดูแลนะคะอยากอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ระหว่างช่วงนั้นเองในถ้ำตรงนั้น หายหรือยัง ยังบ่นอยู่เลยค่ะนะคะเอลียาบ่นว่าอะไรบ่นว่าโอ้โหพระเจ้าถามก่อนค่ะ ข้ามไปนิดนึงกลับมาที่คำถามของพระเจ้าก่อนเป็นคำถามที่ดีมากเลย เอลียาเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ เจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ ไม่รู้น้องเอ๋ฟังแล้วถ้าถูกถามอย่างนี้จะรู้สึกไงขณะที่เป็นโรคซึมเศร้า มันเป็นคำถามที่กระตุ้นความคิด มันเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เอลียาต้อง กลับมา ถึงรากของปัญหา จากตรงนู้นเรามาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยจากตรงนู้นมันเกิดอะไรขึ้น นะคะไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์เท่านั้นกลับไปย้อนคิดถึงความรู้สึกค่ะ เพื่อให้เอลียาได้ยินเสียงตัวเอง
หนึ่งในกระบวนการต่อมาของการรักษาโรคซึมเศร้า ก็คือพาผู้ป่วยกลับไปที่สาเหตุของปัญหา และเผชิญหน้ากับความจริงที่เกิดขึ้น ถึงแม้จะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่ง
กรณีของเอลียาอย่างที่บอก พระเจ้าไม่ได้สนใจว่าเขามีความรู้ด้านศาสนศาสตร์มากแค่ไหน หรือความเชื่อของเขาทำไมมันตกไปขนาดนี้ พระเจ้าสนใจว่าอารมณ์จิตใจของเขาตอนนี้ทุกข์ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ท้อ ตอนนี้ผิดหวัง ตอนนี้เศร้า ซึม ใส่ใจอารมณ์ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจอารมณ์ของเพื่อนของเราให้มากๆสดุดี 37 ข้อ 11 ในนี้บอกว่าแต่คนใจอ่อนสุภาพนะคะคนใจอ่อนสุภาพจะได้แผ่นดินเป็นมรดก พูดถึง ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าพระเจ้าทรงฟัง คำอธิษฐานพระองค์ทรงฟังใจปรารถนาของเรา ใจที่ปรารถนา คืออะไรคะ อารมณ์ของเราค่ะ Desire of your heart ไม่ใช่ desire of your head ใจปรารถนาอารมณ์ของเรา พระเจ้าให้ความสำคัญกับอารมณ์
คุณผู้ชมคะไม่ว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้าของคุณจะมาจากที่ไหนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมไว้ในวันนี้ก็คือว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แคร์อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณมากๆเลยนะคะและที่สำคัญอย่างที่อาจารย์ได้คุยกับเราไปเมื่อกี้นะคะว่าพระเจ้าทรงฟังคำร้องทูลจากคนที่ชอกช้ำใจหรือว่าคนที่มีหัวใจที่ปรารถนาใช่ไหมคะที่จะระบายความในใจของเขาต่อพระเจ้าแล้วก็พระองค์ไม่ได้ดูถูกแล้วก็พระองค์ไม่ได้ดูหมิ่นเราเลยนะคะสัปดาห์หน้าค่ะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับมือเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากันต่อนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของเอลียาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันนะคะว่าเขาจะสามารถผ่านพ้นปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาหรือว่าโรคซึมเศร้าที่เกิดขึ้นกับเขาได้หรือเปล่านั้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาชมกันต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ติ๊กมากๆนะคะที่ได้หนุนใจคุณผู้ชมแล้วก็หนุนใจตัวเอ๋เองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ